โอเคจ้ะมื้อนี้เป็นเมนูยำขนมจีนเนาะ อันดับแรกก็มีขนมจีนนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นขนมจีนเส้นแห้งนะ แล้วเราก็เอามาต้มจ้ะ พอต้มเสร็จแล้วเอามาลงยำต่อจ้ะ จ้ะพ่อพี่น้องมาเบิ่งวิธียำกันเลยเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้ะ ขั้นตอนแรกก็คือนี่เลยจ้ะ น้ำปลาร้าเป็นเป็นเป็นน้ำปลาร้าสำหรับอ่าต้มสุกเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วเราก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนิดนึงจ้ะ แบบง่ายๆเนาะ บางคนก็จะไปเคี่ยวกันก็ได้ ใส่ลงไปนิดนึงจ้ะ เสร็จแล้วดิวขอใส่เป็นน้ำตาลลงไปนิดนึง เป็นน้ำตาลทรายแดง เสร็จปุ๊บแป้งนัวจ้ะ อย่าลืมขาดบ่ได้ เสร็จปุ๊บคนก่อนจ้ะ คนให้เข้ากันเนาะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ กับน้ำตาลปี๊บที่เคี่ยวเป็นรอบรอบรอบก่อนเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ พริกผงจ้ะ หรือพริกป่นนั่นเอง ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วแต่ชอบเผ็ดนะจ๊ะ พริกสดจ้ะ หั่นซอย ซอยนั่นแหละจ้ะ เราเรียกว่าหั่นนั่นแหละ <laughs> เสร็จปุ๊บพ่อพี่น้อง ใส่ขนมจีนลงไปเลยจ้ะ ชอบมากใส่มากเลยจ้ะ ตามใจชอบนะ ใส่ลงไปเลย ขยำให้เข้ากันจ้ะ คนให้เข้ากันนะจ๊ะ ถ้าเป็นที่บ้านเขามีผักกระถินนะจ๊ะ เม็ดเม็ดผักเกษตรเนาะ เอาลงไปก็ได้จ้ะ แต่นี่เขาเป็นถั่วลิสงซอยจ้ะ นี่จ้ะพ่อพี่น้อง คนได้หน้าตาเป็นได้จ้ะ ใส่ผักหอมลงไปนิดนึงจ้ะ เพื่อเอากลิ่นเนาะ เทลงไปจ้ะ ถาดหนึ่ง ถาดหนึ่งเยอะๆพ่อพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ซัวขนมจีนเนาะ หรือว่าก้อยขนมจีนบ้านเฮานั่นเองจ้ะ หน้าตาน่ากินบ่ ผู้ใดมาคลิปนี้พอมีน้องสูตรนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อนนะจ้าสวัสดีจ้า